สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงสปอยฉบับเต็มของตอนที่ 1069 นั่นเองนะครับ ซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงรายละเอียดเล็กน้อยนะครับผมจากในสปอยแรกของตอนที่ 1069 ที่ได้ทำออกไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็เหมือนมีความคลาดเคลื่อนกันเล็กน้อยแต่โดยรวมเนี่ยก็คือเรื่องราวเดียวกันโครงเรื่องเดียวกันหมดเลยนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับกับตอน 1069 ฉบับเต็มกับตอนที่มีชื่อว่าทุกสิ่งกำเนิดมาพร้อมกับเหตุผล เรื่องราวของเรานะครับผมเปิดตอนมาที่ตัวของรุจิที่เจอกับลูฟี่จากตอน 1068 ตัวของลูฟี่ก็ตกใจเจ้านกพิราบ แต่ตัวของรุจิเนี่ยเมื่อเห็นลูฟี่ก็พร้อมที่จะเข้ามาโจมตีลูฟี่ในทันที แต่ตัวของคาคุและสตุซี่ก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ การจะเข้าต่อสู้กับ4จักรพรรดิต้องขออนุญาตจากทางศูนย์ใหญ่ก่อน ไม่อย่างนั้นอาจจะเสี่ยงเกิดเป็นสงครามได้แต่ลูฟี่เนี่ยเมื่อหันไปเจอแอตลาสที่ร่วงลงไปแล้วจากการโจมตีด้วยโรคุโอกันของตัวของรุจิ ลูฟี่ก็โมโหและเข้ามาโจมตีใส่รุจิก่อนเลย ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็ตัดกลับมาที่ศูนย์ใหญ่กองทัพเรือ ดูเหมือนว่าตัวของอาคาอินุนั้นจะหาตัวของคิซารุอยู่ คิซารุไปไหนกันโดยเหล่าทหารเรือก็ได้บอกว่าณตอนนี้คิซารุได้ออกเดินทางไปยังเกาะเอกเฮดซึ่งเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่การต่อสู้ระหว่างลูฟี่และรุจิ ตัวของลูฟี่ได้ใช้เกียร์ 5 ซึ่งรุจิเองก็ใช้พลังของผลปีศาจของเขาที่ตื่นขึ้นแล้วเหมือนกัน โดยตัวของรุจิในร่างที่ตื่นแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเหมือนร่างไฮบริดของเขาแต่ผอมขึ้นมากว่า แล้วจากนั้นเองเนี่ยทั้งสองคนก็ได้เข้าสู้กันนะครับผมซึ่งเหตุการณ์ก็ตัดมาที่ตัวของเซนโตมารุที่ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับตัวของเซราฟิมโบอาเซราฟิมมิฮอคแล้วก็เซราฟิมจินเบแล้วจากนั้นเราก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสั่งการเซราฟิมมันมีขั้นตอนยังไงเซราฟิมนั้นมีลำดับในการสั่งอยู่นะครับผมและไม่สามารถสั่งการผ่านแมลงโทรสารได้ โดยระดับการสั่งการเนี่ยนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่5ผู้เฒ่านั้น เป็นผู้ที่มีคำสั่งสูงสุดนะครับผมรองลงมาก็คือเวก้าพังแล้วค่อยเป็นตัวของเซนโตมารุแล้วจากนั้นก็จะเป็นคนที่มีชิปคำสั่ง ซึ่งก็คือกลุ่ม CP0 ที่กำลังถืออยู่ณปัจจุบันเป็นชิปคำสั่งที่จะเลือกให้ใครก็ได้นะครับแต่เซนโตมารุเนี่ยก็มีอำนาจเหนือตัวของพวก CP0 อยู่ดีทำให้ตัวของเซนโตมารุสั่งให้เซราฟิมคุมะเข้าโจมตีกลุ่ม CP0 ในทันที ในเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยตัวของจินเบชอปเปอร์ก็ได้อุ้มตัวของบอนนี่แล้วก็วิ่งออกมา ในขณะที่วิ่งอยู่นี่เองจินเบเนี่ยก็ได้วิ่งสวนกับเซราฟิมตัวเองนะครับผมทำให้เขาเนี่ยถึงกับช็อกไปเลยนะครับซึ่งเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่การต่อสู้ระหว่างเซราฟิมคุมะกับตัวของสตูซี่และคาคุซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็หลบการโจมตีของเซราฟิมอย่างเดียว โดยที่พวกเขาเนี่ยไม่พยายามจะสู้กลับ เพราะการสู้กลับกับเซราฟิมเนี่ยก็เป็นการทำลายทรัพย์สินของรัฐบาลโลกเหมือนกันและพวกเขาไม่อยากสร้างความเสียหายใดๆให้กับตัวของเซราฟิม และเหตุการณ์เนี่ยก็ตัดกลับมาที่ฝั่งของลูฟี่นะครับผมทุกคนก็ช็อกกับการเห็นลูฟี่ใช้เกียร์ 5 กันหมดเลย ซึ่งเวก้าพังตัวจริงก็ได้ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าพวกเขา แฟรงกี้เองก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เจอกับเวก้าพังตัวจริงสักทีแล้วจากนั้นเวก้าพังก็ได้ถามนามิว่ารู้ไหมว่าลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยเขาเป็นอะไรกันแน่นามิเองก็ไม่รู้นี่คือพลังใหม่ของผลโกมุโกมุอย่างนั้นเหรอแต่เวก้าพังก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลโกมุโกมุไม่เคยมีบันทึกอยู่ในสารานุกรมของผลปีศาจตัวตนของลูฟี่ในตอนนี้มันเหมือนกับตัวของนิกะเทพเจ้าที่ถูกพูดถึงมาตั้งแต่โบราณกาลแม้ว่าชื่อนี้จะถูกลบหายไปจากประวัติศาสตร์แล้วแต่ตราบเท่าที่ผู้คนยังคงปรารถนาในตัวของเขานิกะก็จะไม่หายไปและปรากฏตัวมาอีกครั้งแล้วจากนั้นเวก้าพังก็ได้เล่าว่าจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนเกิดขึ้นมาจากความปรารถนาของผู้คนและนั่นรวมไปถึงผลปีศาจด้วยผลปีศาจนะคือความเป็นไปได้ของวิวัฒนาการของมนุษย์ยังไงล่ะถ้าใครสักคนปรารถนาสิ่งใดให้เกิดขึ้นนั่นแหละคือสิ่งที่ผลปีศาจเกิดขึ้นมาและพลังต่างๆของผลปีศาจมันก็ล้วนเป็นตัวแทนของความปรารถนาที่มนุษย์นั้นได้มีความปรารถนาอันแรงกล้าจนมันเกิดขึ้นมาและการเกิดขึ้นมาจากผลปีศาจที่เกิดขึ้นมาจากแรงปรารถนาของมนุษย์มันเป็นสิ่งที่ผิดธรรมชาติยังไงล่ะมันให้พลังพิเศษกับมนุษย์มันเลยทำให้ธรรมชาตินั้นเกลียดและสาปแช่งผู้ที่ใช้พลังของผลปีศาจ และผู้ที่เป็นเหมือนแม่ของโลกใบนี้มารดาของสรรพสิ่งทั้งปวงมันคือท้องทะเลยังไงล่ะนั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้ใช้ผลปีศาจถึงมีจุดอ่อนเป็นน้ำทะเลและเมื่อกลุ่มของนามิได้ยินสิ่งที่เวก้าพังพูดออกมาทุกคนก็อึ้งไปเลยแต่เวก้าพังก็สวนกลับไปว่าเป็นยังไงล่ะโลกนี้นะมันแสนจะสนุกสนานมากเลยใช่ไหมล่ะแล้วจากนั้นเหตุการณ์นะครับผมก็ตัดกลับมาที่การต่อสู้ระหว่างลูฟี่กับล็อบลุจิอีกครั้งโดยลูฟี่เนี่ยก็ยิ้มต่อสู้ด้วยความสุขกระโดดไปกระโดดมาตลอดเวลาและหลบการโจมตีของลุจิได้หมดเลยแล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้สวนกลับไปด้วย5ตัวตุ่นยางยืดซึ่งเป็นการเปลี่ยนพื้นให้กลายเป็นหมัดและพุ่งเข้ามาต่อยลุจิจนกระเด็นแล้วก็ร่วงลงไปเลยนะครับผมโชว์ให้เห็นเลยว่าพลังของลูฟี่ในตอนนี้โหดขนาดไหนแล้วจากนั้นเนี่ยลูฟี่ก็ได้เจอกับเซนโตมารุซึ่งลูฟี่ก็เข้าไปทักทายนะครับผมและนอกจากนี้เองเนี่ยเรื่องราวก็ยังเปิดเผยมาต่ออีกว่าเซนโตมารุนั้นเป็นเด็กที่เวก้าพังเก็บมาเลี้ยงทำให้ตัวของเขามีชีวิตที่ดีขึ้นมาจากชีวิตที่ยากจนตัวของเซนโตมารุนั้นเลยสำนึกบุญคุณของเวก้าพังเป็นอย่างมากและเข้าสู้กับ CP0 ซึ่งเซนโตมารุนั้นก็ได้ขอร้องให้ลูฟี่พาตัวของเวก้าพังไปด้วยแต่ทันใดนั้นลุจิก็ได้ฟื้นขึ้นมาจากการถูกลูฟี่ต่อยจนร่วงลงไปลุจินะครับผมเมื่อเห็นเซนโตมารุก็เข้ามาจัดการตัวของเซนโตมารุก่อนเลยเพราะเซนโตมารุนั้นเป็นผู้ที่มีคำสั่งในการที่จะออกคำสั่งให้กับตัวของเซราฟิมได้เหนือพวกเขาลุจิเองก็พุ่งเข้ามาและใช้ชูกันหัตถ์พิฆาตในการจัดการกับเซนโตมารุซึ่งดูเหมือนว่าด้วยการโจมตีทีเดียวเนี่ยเซนโตมารุจะน็อกลงไปจนบาดเจ็บเลยนะครับผมสิ่งที่เราต้องทำนะก็แค่กำจัดผู้สั่งการเท่านั้นเองทีนี้เซราฟิมก็จะมาฟังคำสั่งของเราแล้วเมื่อลูฟี่ได้เห็นดังนั้นก็โกรธมากๆเลยนะครับผมและพร้อมเข้าไปจัดการกับตัวของลุจิในทันทีลูฟี่ได้ตะโกนออกมาว่าเจ้าขวานจากการที่เซนโตมารุนั้นถูกจัดการลงและเรื่องราวในวันพีซในตอนที่ 1069 ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้แหละครับผมก็ถือได้ว่าดุเดือดมากๆเลยนะครับแล้วก็มีการเหมือนคลาดเคลื่อนกับสปอยแรกอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่เนื้อหาโดยรวมเนี่ยก็เหมือนเดิมถูกไหม ซึ่งอันนี้เห็นได้เลยนะครับผมว่าศึกต่อไปเนี่ยแม้ว่าลูฟี่จะดูแข็งแกร่งกว่าตัวของล็อบรุจิอยู่ก็จริงแต่รุจิเนี่ยก็ไม่ได้ดูแบบว่าจะพ่ายแพ้กันง่ายๆเลยนะครับผมแถมรุจิเองเนี่ยนะครับยังสามารถชิงการควบคุมตัวของเซราฟิมกลับมาได้ถ้าเซราฟิมเนี่ยนะครับผมมาลุมตัวของลูฟี่พร้อมกับตัวของรุจิเนี่ยอาจจะให้การต่อสู้นั้นมันสูสีมากขึ้นก็ได้นะครับยังไงเดี๋ยวคงต้องรอติดตามชมกันแล้วก็สัปดาห์หน้าวันพีชงดนะครับผมเพราะว่าอาจารย์โอดาเนี่ยติดเดินทางไปยังงานที่ตะวันออกกลางนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ